ทานโปรสตาร์ก่อนหน้าที่จะทานโปรสตาร์น้ำหนัก 40 มีอาการป่วยแล้ว ตรวจเช็คสุขภาพที่โรงพยาบาลติดโควิดอีกต่างหาก ก็เลยผอมมาก เรี่ยวแรงไม่มีอายุ 40 ถ้าอ่านน้ำหนัก 40 อายุ 93 ปี แล้วปรากฏว่าไปเดินออกกำลังกายอยู่คนเดียวก็ไปล้มเป็นลมอยู่ ชาวบ้านเห็นก็เลยโทรมาบอกแนะนำนะครับก็นั่นคือก่อนหน้านั้นซึ่ง หลังจากที่ได้ทาน โปรสตาร์นะครับ โอเคนะครับเป็นอาหารมื้อเช้าแค่99 บาท เดี๋ยวให้ท่านแบ่งปันนะท่านจะได้ลงไปข้างล่างต่อนะครับโอเคครับขอเชิญแบ่งปันเลยครับ
ขอ ความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ขอแนะนำตัวเอง คือนายธีระวงศ์พิพันธ์ เวลานี้อายุ93แล้ว ก็ได้ พัฒนา
โปรสตาร์
วันละสองซอง
วันละ3 ซองคือถ้าจะเพิ่มน้ำหนักเนี่ยต้องกินอาหาร
เอาเลย อัน
เช้าติดตัว
40 กว่าตอนนี้มาถึงเมื่อกี้52แล้ว นี่
เมื่อกี้เพิ่งชั่งข้างหน้านะครับ
ที่มาเลยนะ
52.6 ครับ เพิ่มประมาณ 10 กิโล
แล้วก็ ตื่น ตอนเช้าตื่น ตี 4แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็เดินในอมร
หมู่บ้าน
หมู่บ้านอมรนิเวศนั่นแหละ
แต่ซอย
แต่ซอยแล้วก็
3 กิโล
มากินเนี่ยกินโรตีเนี่ย เป็นประจำอยู่ เพราะฉะนั้นที่จะมาอวยพรวันนี้ จึง มีความตั้งใจอยู่ ฉะนั้นจึง เอานี้ไว้ก่อน
ว่าแล้วก็ไม่คืนเลยนะ
ว่า จะมา ถ้าจะมาจากภาคที่ไหนบ้าง ภาคเหนือใครมา
เอาภาคเหนือยกมือภาคเหนือภาคเหนือ
ภาคใต้ยกมือ
โอ้ภาคใต้
ภาคไหน
ภาค
ภาคกลางยกมือ
โอ้เยอะ
โอ้ไปถึงภาคไหนภาคนี้ คือผมจะมาไม่มีคณะทำอยู่ ว่าใครรู้บ้าง มียักษ์ตอนหนึ่งนามียักษ์ตอนหนึ่งนา มีตาสองข้าง ข้างหนึ่งสว่าง ข้างหนึ่งริบหรี่ มีปาก12ปาก วันไม่ว่าปากละ30ซี่ กินสัตว์ทั้งปฐพี ยักษ์ตอนนี้คือใคร แต่ตอบกันถูกมากเลย
โอ้โห
พระบาลีบอกว่ากาเลคัจติภูตานิสัพพาเนวะสหัตนา การเวลาย่อมกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวมันเองเรานั่งอยู่มันก็กิน เรายืนเดินนั่งนอนมันก็กินอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนี่ถูกกินมาแล้วเป็น93 ปีแล้ว ฉะนั้นเพื่อจะให้เข้าใจว่า เราทุกคนเนี่ยถูกกาลเวลามันกินอยู่ เพราะฉะนั้นท่านกล่าวว่า อันเวลาและวาลี ไม่ได้มีคอยใคร เรือเมและรถไฟ มันก็ไปตามเวลา โอเอละอึดอาจก็จะพลาดศาสนาพลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป ชีวิตเราแค่นี้ก็ดีแล้วจะมันเจอเพลิดแล้วไปถึงไหน คนที่แย่กว่าเรานี้มีสมไป จะสร้างบาปกรรมกันทำไมให้เหนื่อยแรง ขอเพียงความใฝ่ฝันอันบันเจิดย่อมก่อเกิดศรัทธากล้าสร้างสรรค์ บริษัทมีมากอาภาพันการทำนั้นลิขิตชีวิตตน หากแขนของข้างนี้ยังมีอยู่ ขาทั้งคู่ยังคงทรงอยู่ได้ตาคนนี้มีพลังอยู่ข้างใน ที่ยอมใจไว้เต้นเป็นทางดี ถึงลำบากอย่างไรใจต้องสู้เพราะรู้อยู่อนาคตจะสดใส ไม่ต้องรอคว้าสิ่งทองของเอาไป จงวางใจวันนี้ ที่หนึ่ง
สตาร์ โอ เค จบแล้วคุณ
ก็จะคอย
ยังไม่จบยังไม่จบ
ท่านทุกท่าน